หมดยัง เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย
ไปอีกดิ ไปอีก
กลัวไม่เอา พอปิด เฮ้ยจะสาดไปตรงนู้นได้เห็นตัวขาวอ่ะ
เออเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่กัดหรอก อย่างน้อยมันก็ดีด
ตัวขาวเห็นไหม
นี่แหละนะคะ รถม้าคันนี้นะคะที่จะพาเรา ชม ทั่วทั่วเลยนะคะ 250 นะคะ นั่งได้2คนนะคะ ก็จะพาเรารถม้าคันนี้นะคะ จะพาชมรอบๆบริเวณนี้
ใส่ตังค์
ยากหรอ
เดี๋ยวเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้ดิ
ไอ้ไหน
อุ้ยยากมาต้นใหญ่ โคตรหนักเลยนู่นเอาไปนู่น
ไอ้ข้างบน
จนหัวจะออกมานอกไอ้นี่แล้วไม่ให้มัน
ต้นใหญ่มากค่ะ ไม่เห็นคนเลยอ่ะ ต้นมันใหญ่จัดค่ะ ต้นมันใหญ่จัดนะคะ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่ดึง ของสวยๆนี่ ถ่ายเลยนะ
เอา มันดึงแน่นนะอย่าไปดึงดิอย่าดึงอย่าดึงเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยมาเร็วเดี๋ยวแก้วเต็ม
เอาไว้
ของสวยๆอ่ะ พอละพอละ พอยัง เราจะเดินไปแบ่งให้แพะกินมั่งนะคะ ก็มีหลายตัวนะคะ
ตัวนี้ฟันคมกว่า
อย่าให้มันก้อนมันเด็ก
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เขางงเลย
ใจเย็นใจเย็น
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เราจะมากัดเสื้ออย่างเราตัวเขียวเนี่ย
แก หลบมาสิ อุ๊ยกินรุนแรงมากอ่ะ อุ๊ยเยอะอ่ะ
เอาก่อนเอาก่อน
แพะ โอ้ยมีตัวเล็กด้วยนะคะเนี่ย ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ แก ฉันกลัวตัวใหญ่ ดูปีนรั้วเลยนะคะ มีทั้งแกะทั้งแพะ ดูน่ะเหมือนจะปีนรั้วออกมายังไงไม่รู้
เงี้ยเด็ก เห็นไหม มันไม่กัดหรอกแกตัวเล็กอ่ะ
ไม่กินแล้วตัวเล็กคงรำคาญ
เห็นไหม
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ย
ไอ้โหคอมันยื่นสุดแล้ว กลัวก็ตาม แต่ฉันมองไม่เห็นนะ
เขาสวยค่ะ
เฮ้ย อุ้มไปแล้วไป เรา ไปพอแล้วเอาให้มันไปเลย
สต็อปดิ
นี่ มา
ตรงนี้นะคะกวางเนื้อทรายนะคะ เอาไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นกันหมดเลย กวาง